ที่บริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชน นางสาวสุรียศโคสุรัตน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทอุบลไบโอเอทานอลจำกัดมหาชน หรือ UBE ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมันสำปะหลังรายใหญ่ของประเทศไทย นำทีมผู้บริหารแถลงผลการดำเนินงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทิศทางการดำเนินธุรกิจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกล่าวว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเป็นปีที่สถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มทยอยฟื้นตัว การใช้จ่ายภายในประเทศปรับตัวดีขึ้น ตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่คลี่คลายลง ส่งผลให้ภาพรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทมีรายได้รวมที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านบาท เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับทิศทางการดำเนินธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความท้าทายเป็นอย่างมาก ทั้งจากภาวะเศรษฐกิจที่ยังคงชะลอตัว และราคาวัตถุดิบมันสำปะหลังยังคงอยู่ในระดับสูง เนื่องจากปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังลดลง สาเหตุมาจากภัยธรรมชาติในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามบริษัทยังคงมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง พร้อมมุ่งสู่เป้าหมายการเป็นบริษัท Food Tech Company ที่เน้นการนำนวัตกรรม เทคโนโลยี ใช้ในการผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่การเติบโตที่กว้างไกลกว่าใน สาม ด้านคือ ก้าวเหนือความท้าทายด้วยแผนธุรกิจ เช่น เดินหน้าผลักดัน อี ยี่สิบ ให้เป็นน้ำมันพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมการใช้เอทานอลมากขึ้น ผลักดันเปิดเสรีการใช้เอทานอลในอุตสาหกรรมอื่นๆ ก้าวเหนือกว่าด้วยนวัตกรรมที่เปิดกว้าง ผ่านการวิจัยและพัฒนา เน้นการสร้างนวัตกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับกิจกรรมธุรกิจของบริษัท เช่น การวิจัยด้านอาหารแห่งอนาคต การวิจัยด้านชีวเคมี การวิจัยด้านการเพาะปลูก และสารชีวภัณฑ์ ก้าวสู่การเป็นองค์กรที่มีความยั่งยืนครบทุกมิติ เน้นการดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานความยั่งยืน ตามแนวทางด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสังคม และด้านธรรมาภิบาล นางสาวสุรียศโคสุรัตน์ได้กล่าวอีกว่าทางบริษัทวางเป้าการเป็นหนึ่งในผู้นำการขับเคลื่อนอุตสาหกรรม และยกระดับมันสำปะหลังไทยให้ก้าวไกลสู่ผลิตภัณฑ์อาหารมูลค่าสูงอื่นๆ ควบคู่กับธุรกิจที่ยั่งยืน สร้างความเท่าเทียมกับทุกกลุ่ม ยกระดับการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์ ต้นทุนทางวัตถุดิบคุณภาพ สู่การแปรรูปที่สมบูรณ์แบบสู่อาหารแห่งอนาคต
อ๋อ ก็ในของกลุ่มไบโอเอทานอลนะคะ วันนี้หลักๆเนี่ยจะขับเคลื่อนโดยการ ส่งเสริมนะคะให้ชาวบ้านนะคะหรือเกษตรกรเนี่ยปลูกมันออร์แกนิกนะคะเพราะว่าแป้งมันออร์แกนิกเป็นแป้งที่หัวมันออร์แกนิกเนี่ยเป็นหัวมันที่ไร้สารเคมีนะคะซึ่งตรงนี้มันมีความต้องการจาก จากต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเทรนด์คนรุ่นใหม่สมัยใหม่เนี่ยก็จะรักษาสุขภาพนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่า ตัวมันออร์แกนิกเนี่ยจะมีมูลค่าที่ พรีเมียมหรือสูงขึ้นนะคะเราก็ใช้จะใช้โครงการตรงเนี้ยนะคะหรือว่าอุบลโมเดลเนี่ยผลักดันตรงนี้ค่ะโดยที่เราก็จะมีการประกันราคาให้ชาวบ้านนะคะมีการทำ contract farming ให้ชาวบ้านได้มั่นใจว่าจะมีราคาหัวมันที่ที่เรียกว่าสม่ำเสมอแล้วก็มั่นคงปัจจุบันเนี่ยกลุ่มบริษัทนะคะก็มีพื้นที่นะคะที่ส่งเสริมอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่นะคะ ที่เป็นส่งเสริมมันออร์แกนิกนะคะแล้วก็เกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็ประมาณเก้าร้อยถึง หนึ่งพัน รายนะคะโดยเป้าหมายภายในสามปีเนี่ยนะคะเราก็จะส่งเสริมให้ถึง สามหมื่น ไร่ให้ได้เลยค่ะเพราะว่าการส่งเสริมเนี่ยก็จะสอดคล้องกับตัว เทรนด์นะคะหรือความต้องการของตลาดค่ะใน บี ซี จี Model เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย บี ซี จี Model เนี่ยเป็นหลักคิดในการที่เราดำเนินธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะตั้งแต่ตั้งบริษัทเลยเพราะเนื่องจากว่าเเราเริ่มเนี่ยส่งเสริมตั้งแต่ต้นน้ำนะคะให้ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดีนะคะ เช่นตัวอย่างมันปกติแล้วก็มันออร์แกนิกนะคะแล้วเรานำมาเข้าโรงงานนะคะแล้วก็ผลิตของที่มีคุณภาพให้ลูกค้านะคะ แล้วเราก็มุ่งเน้นเราเราทำผลิตภัณฑ์เนี่ยมุ่งเน้นให้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของของ ผู้ใช้หรือผู้บริโภคด้วยนะคะ โดยที่ของเสียในโรงงานนะคะหรือผลพลอยได้ในโรงงานทั้งหมดเช่นพวกกากพวกน้ำเสียนะคะเราก็นำมาต่อยอดไปผลิตไบโอแก๊สพอได้ไบโอแก๊สเสร็จเราก็มาผลิตใช้ไฟฟ้าในโรงงานนะคะส่วนน้ำเสียก็วนนะคะบำบัดให้ได้คุณภาพนะคะตามที่เรียกได้ว่าพืชต้องการได้พืชพืชรับได้นะคะเราก็เอานำตรงนั้นเนี่ยไปลดแปลงหญ้าเนเปีย แล้วก็นำแปลงหญ้าเนเปียเนี่ยนะคะหมุนกลับออกมาเอ่อให้เป็นอาหารสัตว์นะคะขายเป็นอาหารสัตว์นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่เนี่ยหลังจากทำไบโอแก๊สเสร็จแล้วการหมักไบโอแก๊สเสร็จก็ยังมีกากออกมาหลังจากเราหมักเสร็จนำกากมาแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นสารปรับปรุงดินนะคะปัจจุบันในอนาคตเนี่ยบริษัทก็จะนำตัวกากตรงนี้ลองดูกำลังพัฒนาวิจัยอยู่เพื่อทำมาเป็นอาหารสัตว์ต่อไปค่ะต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเอ่อ บี ซี จี เนี่ยต้องบอกว่าเป็นนโยบายแนวคิดที่บริษัทเนี่ยเอ่อทำตั้งเอ่อตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์นโยบายของประเทศด้วย